ครับสำหรับเรื่องของแผนการฝึกซ้อมนะครับเราก็ช่วงนี้เราก็จะเตรียมแผนการฝึกซ้อมในช่วงของการพัฒนาระบบนะครับไปสู่การแข่งขันซีเกมก่อนเพราะว่ามันจะใช้ระยะเวลาในเรื่องของการเตรียมทีมเนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับแต่ว่าในการเตรียมทีมหรือการแข่งขันเนี่ยช่วงซีเกมเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาระบบเราต่อนะครับเพื่อจะเตรียมการแข่งขันVNL นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะติดต่อกันมากนะครับแล้วก็เป็นเกมที่หนักเราคงต้องสร้างระบบให้มีความแข็งแกร่งที่สุดเพื่อจะรองรับกับการแข่งขันระดับนั้นให้ได้นะครับ
ค่ะอาจารย์คะในส่วนสำหรับนักกีฬาที่กลับมาจากต่างประเทศ คือวางแผนจะให้กลับมาเล่นซีเกมยังไง คือแบบวางแผนเลือกค่ะในการที่กลับเข้ามาร่วมทีมในการแข่งขันซีเกม
เราก็ต้องนะครับพยายามให้เขาได้เข้ามาสู่ระบบเราเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของการนักกีฬาที่กลับมาก่อนนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนาระบบเนี่ยมันเป็นไปพอสมควรแต่ว่าร่างกายเขาเองเนี่ยในสโมสรเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีอยู่แล้วแล้วก็คงมาปรับเรื่องของ ระบบกับเรื่องของแท็กติกในการเล่นให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นเพื่อจะไปแข่งขันซีเกมในระดับต้นก่อนแล้วเราก็ค่อยสร้างพัฒนาเรื่องของแท็กติกขั้นสูงขึ้นไปในการเตรียมที่จะไปแข่งใน VNL ต่อนะครับผม
สำหรับทีม Diamond Food อะค่ะอาจารย์ที่ต้องไปแข่งสโมเอเชียก่อน แล้วก็ ยังจะมาแข่งขันซีเกมค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องดูศักยภาพนะครับว่าเขาไปแข่งแล้วผลงานเรื่องของการแข่งขันส่วนบุคคลเป็นยังไงนะครับแล้วก็เมื่อมารวมทีมแล้วเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของการที่จะไปแข่งเลยเนี่ยเราคงบอกได้ยากนะครับเขาต้องมารวมทีมกับทีมก่อนแล้วก็เขามีสภาพมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองครับ
ค่ะวันนี้พูดถึงการปรับเกณฑ์ qualify ของโอลิมปิกนะคะอยากให้อาจารย์พูดถึงค่ะว่าคิดยังไงกับการปรับเกณฑ์ของ qualify โอลิมปิกในครั้งนี้ค่ะ
ก็ค่อนข้างยากนะครับพอระดับ FIVB ปรับเกณฑ์เนี่ยก็เป็นเรื่องลำบากสำหรับทีมเอเชียนะครับเพราะว่าทีมเอเชียเนี่ยเป็นทีมที่ พูดง่ายๆว่า world ranking เนี่ยค่อนข้างที่จะยากหน่อยแล้วก็ปีที่แล้วเองเนี่ยเราไม่มีการแข่งขันนะครับมันทำให้ ranking เราตกลงนะครับ มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเองญี่ปุ่นเองนะครับเสียเปรียบแต่ว่าเราก็ต้องพยายามให้หนักขึ้นและหนักมากกว่าเดิมครับผม
ค่ะวันนี้ให้อาจารย์พูดถึงเป้าหมายของแต่ละรายการในปีนี้หน่อย
จริงๆรายการในปีนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราจริงๆเนี่ยเรามีรายการจนไปถึงเดือนตุลานะครับใน World Championship นะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาของเราเนี่ยเราจะค่อยๆพัฒนาเรื่องของศักยภาพในเรื่องของระบบเองในเรื่องทักษะเองให้เป็นหลักให้ในการพัฒนาให้ชัดเจนขึ้นนะครับเพราะว่า เป้าหมายของนักกีฬาเองเนี่ย ในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยเราจะพัฒนาเขาขึ้นไปสู่ระดับ เดิมให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความพยายามและเรื่องของเวลาพอสมควรนะครับ แต่เราก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับในเรื่องของการพัฒนานักกีฬาครับ
แล้วก็คำถามสุดท้ายค่ะการเรื่องกัปตันทีมค่ะได้มีการวางไว้บ้างไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก็ต้องรอทุกคนเข้ามาพร้อมกันนะครับ เราก็ต้องดูเรื่องของพฤติกรรมทีม แล้วก็การมีส่วนร่วมของทีมเนี่ยเป็นหลักนะครับ เพราะว่าในแต่ละคนก็มี เขาเรียกมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ เราก็ต้องมาพิจารณาอีกทีในเรื่องของกัปตันทีมครับ